คนหนึ่งเขาได้เลี้ยงแมวไว้ตัวหนึ่ง แล้วเขาก็ไม่ได้ให้อาหารเจ้าแมวตัวนั้น เจ้าแมวตัวนั้นก็เลยแบบว่า ร้องเมียวเมียวแล้วเจ้าของก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แล้วเจ้าของก็ให้แมวมันเดินเล่น เจ้าของตัวนั้น เจ้าของเขาได้ซื้อแมวมาตัวหนึ่ง ที่เป็นแมวตัวสีขาวๆ ราคาแพง แต่เจ้าของไม่ได้ให้อาหารมัน เพราะว่าลืมซื้ออาหารมา เจ้าของก็เลยเดินไปมั่วๆก่อน แล้วเจ้าแมวตัวนั้นก็ทำ หน้าเศร้าเพราะว่าไม่ได้กินอาหาร อืมเมื่อเดี๋ยววันนั้นจะให้นะ เจ้าของก็ได้ดูแมวตัวนั้น มันก็ก็ได้ลอยขึ้นไปบนตรงนู้น ลงมา แมวตัวนั้นบอก เมื่อไหร่วันน่าจะให้อาหารนะ หัวหน้าก็ไม่ได้เข้าใจภาษาของแมวหรอก แมวแมว แล้วเจ้าแมวตัวนั้นก็กำลัง สนุก อยู่แล้วก็อยู่หาหัวหน้า ว่าตอนนั้นหัวหน้าออกไปข้างนอก เพื่อไปซื้ออาหารแมว แล้วหัวหน้า ก็เดินเข้ามาในบ้าน แต่ว่า ร้านอาหารปิด ของแมว อาหารแมวปิด น้าก็เลยบอกเจ้าแมววันนี้เจ้าไม่ต้องกินข้าวนะ แล้วก็เจ้าแมวก็ได้เดินไปในห้องครัวแล้วก็ เดินขึ้นมา เจ้าของบอกอืมเจ้าไม่ต้องกินอาหารวันนี้ เพราะว่าจะจะซื้อมาให้เจ้าแค่นั้นเอง ให้เจ้าไม่ต้องกินอาหารฮ่าฮ่าฮ่า แมวก็เลยสงสัยโกรธ แต่เจ้าแมวมันไม่สามารถ กัดข่วนหัวหน้าได้ เพราะว่ามัน กระโดดไม่ได้สูง เล็บมันก็ไม่ได้คม ก็เลยเดินไปในห้องครัว น้าบอกเฮ้ยเจ้าแมวตัวนั้นไปไหนแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยวจะรู้นะ เจ้าของคนนั้นก็ก็ได้เดินไป อืมเจ้าแมวหายไปไหน ถ้าจะเจอจะเจอ ไม่ให้แกกินข้าว เจ้าของได้พูด เจ้าแมวตัวนั้นก็ได้เข้าไปในห้องครัว แต่ตอนนี้เจ้าแมวยังไม่ได้ออกมา โอ้ยหมดเลยแมวจะมาออกมาจ้า แมวออกมาได้แล้ว แล้วเจ้าแมวก็ได้แอบในห้องครัว เฮ้ย อืม เอ้ยเจ้าแมวมานี่ โอ้แมว แมวได้ร้องแบบนั้น แต่เขาก็ไม่ได้เข้าใจภาษาแมวหรอก เขาซื้อแมวมาเฉยๆเพื่อให้มันเดินในบ้าน มันพยายามจะข่วนหัวหน้า แต่มันข่วนไม่ได้ แล้วมันก็ได้อยู่นิ่ง มันก็เดินไปตรงอื่น เฮ้ย เอ้ยเจ้าแมวอย่ามาทางนี้ ฉันกลัวเข้าห้องครัวแป๊บ อืม เฮ้ย จะเป็นอะไรอ่ะ ฉันไม่ให้เจ้าออกไปเลยเว้ย เจ้าของก็ได้ไอขึ้นมา อืม ฉันขอเดินเต้นก่อนนะ แต่สัตว์เลี้ยงตัวนั้นฉันไม่ให้กินข้าวหรอกเว้ย เฮ้ย เจ้า เจ้าแมวก็เลยโกรธ แต่เจ้าแมวมันก็ข่วนหัวหน้าไม่ได้ เพราะว่าเจ้าของของมัน มันก็ไม่สามารถข่วนได้ หัวหน้าก็ได้ไออีกรอบหนึ่ง หัวหน้าก็เข้าไปในห้องครัวกับแมวตัวนั้น หัวหน้าดูอาหารข้างล่าง แต่ก็ไม่มี แล้วหัวหน้าก็เลยขึ้นไปได้ชั้นบน แล้วก็ลงมาชั้นล่าง เพื่อดูอีกทีหนึ่ง แต่ก็ไม่พบ แล้วเจ้าแมวก็เลยเดินมั่วไป เจ้าแมวมันไม่ได้กินอาหาร เฮ้ย เจ้าแมวทำไมเจ้าไม่ไปหาเอง แล้วแมวมันก็เลยพูดว่า ก็ผมออกไปไม่ได้ แล้วถ้าเป็นภาษาแมวมันก็จะพูดว่า เมียวเมียว เฮ้ย เจ้าพูดอะไรของเจ้าน่ะ เมียว เฮ้ย เจ้าแมวตัวนี้มันน่าจะหิวข้าวเลย แต่ฉันไม่ให้เจ้ากินข้าวหรอกเว้ย ฆ่าเจ้า เจ้าแมวได้ยินอย่างนั้น เจ้าแมวก็เลยแบบ อื้อ เจ้าแมวมันก็เลยแบบว่ารู้ แล้วมันก็เลยแบบเดินเข้า แล้วเจ้าของบอก ฮ่าฉันหลอกแมวตัวนั้นได้ดีจริงๆเลย อืม อืม เจ้าแมวมันได้กินข้าวมาหลายวันแล้ว วันที่สอง เจ้าของก็ได้ไม่ได้หาอาหารแมว จูบ